มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมที่น่ารักมากที่สุดในโลกจักรวาลเลยนะคะ ของช่องมิ้นจัง ก็วันนี้นะคะอยู่กับ Super God จีนอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคลิปที่สองของ Super God จีนนะคะของวัน แต่ว่าวันนี้มิ้นไม่รู้ว่ามิ้นลงไปกี่คลิปแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นคลิปที่สองของวันก็แล้วกันนะไปว่าเป็น Super God จีนตอนที่สองของวันนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนั่นเองนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเรากลับไปฟังกันต่อได้เลยนะคะ กับตอนนี้นะคะในหนังสือเนี่ยเขามีชื่อตอนว่าไล่ล่ามอนสเตอร์ตัวเล็กนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยนะคะ อาร์คแองเจิลกระพือปีกและบินตรงไปยังมอนสเตอร์ตัวใหญ่ ในขณะที่หานเซินวิ่งตรงไปที่มอนสเตอร์ตัวเล็ก ในตอนนี้ระดับความแข็งแกร่งของหานเซินเกือบจะเท่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดวัยเด็กแล้ว ด้วยอาวุธขั้นสุดยอด Berserk อย่าง T-Rex Spike เพลิงอัคคีทำให้เขาสามารถฆ่าเป้าหมายได้อย่างไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ ไดโนเสาร์ตัวเล็กเมื่อมันเห็นหานเซินวิ่งเข้ามาหา มันก็ส่งเสียงคำรามออกมา มันอ้าปากกว้างเผยให้เห็นเขี้ยวอันน่าสะพรึงกลัวที่พร้อมจะฉีกกระชากทุกอย่าง หานเซินฟาด T-Rex Spike เพลิงอัคคีใส่ไดโนเสาร์ตัวเล็ก มอนสเตอร์มันไม่ได้วิ่งหนีหรือหลบการโจมตี แต่มันใช้หัวที่เหมือนกับจานเบรกของมันเข้าปะทะกับ T-Rex Spike เพลิงอัคคีจนทำให้เกิดเสียงดัง หานเซินรู้สึกได้ถึงแรงมหาศาลที่ส่งเข้ามาที่ฝ่ามือ ในขณะที่ T-Rex Spike เพลิงอัคคีไม่สามารถที่จะเจาะผ่านเกล็ดที่หัวของมอนสเตอร์ตัวนี้ได้ พลังที่สะท้อนกลับมานั้นมันรุนแรงมาก ทำให้หานเซินนั้นลอยไปในอากาศ
มันทรงพลังจริงๆ ดูท่าแล้วมันคงจะอึดไม่เบา
หานเซินเหยียบอากาศและพุ่งกลับเข้ามาหาไดโนเสาร์ตัวเล็กอีกครั้ง หลิวหยินอี้และทีมของเขาอึ้งกันหมด พวกเขาเห็นมอนสเตอร์ที่ดูน่ากลัวโผล่ขึ้นมาจากน้ำ และตอนนี้พวกเขาก็เห็นหานเซินและนางฟ้าเข้าไปสู้กับมันโดยปราศจากความกลัว ภายใต้สถานการณ์ที่ยุ่งเหยิงนี้ยังยากที่จะตัดสินได้ว่าฝ่ายไหนจะชนะ
บ้าชัดๆ เขาเป็นยอดฝีมือมาจากไหนเนี่ย เขาเข้าไปสู้กับมอนสเตอร์ที่น่ากลัวแบบนั้น และแถมยังมีโอกาสชนะด้วย นางฟ้าตัวนั้นก็คงจะเป็นวิญญาณอสูรสัตว์เลี้ยงแน่ หล่อนแข็งแกร่งแล้วก็งดงามมาก พวกนายยังมัวทำอะไรกันอยู่อีก พวกเราควรจะรีบหนีออกจากที่นี่สิ
อาร์คแองเจิลหลบการโจมตีของไดโนเสาร์ตัวใหญ่ได้หมด เนื่องจากมันใช้แค่หัวโจมตีซ้ำๆ ทำให้ง่ายมากที่จะมองการโจมตีออก อาร์คแองเจิลโจมตีไปที่ดวงตาของไดโนเสาร์เพื่อที่จะทำให้ตาของมันบอด แต่มอนสเตอร์ตัวนี้กลับอึดเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงยากมากที่จะโจมตีให้เข้าเนื้อของมัน เมื่อไม่สามารถทำความเสียหายได้มากเท่าที่ควร แม้แต่อาร์คแองเจิลก็ยังต้องหันมาเน้นหลบเป็นหลัก อาร์คแองเจิลใช้ดาบใหญ่ฟันไปที่หัวของมอนสเตอร์หลายครั้งแล้ว แต่กระโหลกของมันก็ถูกเกล็ดแข็งๆป้องกันเอาไว้ ถึงเธอจะโจมตีอย่างสุดกำลังแล้ว แต่ก็ยังทำได้แค่สร้างรอยขีดข่วนสีขาวๆบนหัวของมันเท่านั้น เมื่อเทียบกับขนาดตัวของมันแล้วรอยแค่นั้นแทบไม่มีผลอะไรเลย ไดโนเสาร์ตัวเล็กตอนนี้เริ่มโกรธขึ้นเรื่อยๆ มันไม่สนใจการโจมตีของหานเซิน มันพยายามโจมตีแลกกับเขาแทนการป้องกัน เพราะยังไงเกล็ดสีดำของมันก็แข็งมากอยู่แล้ว แม้เกล็ดของมันจะดูไม่แข็งเท่ากับไดโนเสาร์ตัวใหญ่ก็ตาม แต่มันก็ยังดูทรงพลังมากอยู่ดี ไดโนเสาร์ตัวใหญ่สังเกตเห็นว่าลูกของมันกำลังไล่หานเซินไปรอบๆ ซึ่งทำให้มันเบาความกังวลลงไปได้บ้าง มันหันกลับมาโฟกัสที่การต่อสู้กับอาร์คเอนเจลเหมือนเดิม หานเซินถอยหลังมาเรื่อยๆ เขาแค่กำลังพยายามล่อ monster ตัวเล็กออกไปห่างๆ ตอนแรกเขาก็กังวลว่ามันจะไม่ตามมา ดังนั้นเขาก็เลยเตรียมใช้หน้ากากแมงมุมเนตรมารเพื่อสั่งการมันอีกที แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่จำเป็น เนื่องจากมันมีนิสัยที่ก้าวร้าวมากอยู่แล้ว การล่อให้มันตามมาจึงเป็นเรื่องที่ง่าย ในที่สุดหานเซินก็ล่อไดโนเสาร์ตัวเล็กๆเข้าไปใกล้ๆป่าได้ มันอ้าปากโชว์ฟันอันแหลมคมขณะที่วิ่งไล่หานเซิน ตาของมันดูจะดุร้ายเอามากๆ แม้ monster ตัวเล็กจะแข็งแกร่งและมีพละกำลังเยอะ แต่มันก็ยังอ่อนต่อโลกมาก เมื่อมันเห็นหานเซินหยุดมันก็อ้าปากอย่างหิวกระหาย และพุ่งใส่เขาในทันที ฟันในปากของมันเป็นเหมือนกับมีดที่คมกริบ แต่กระนั้นหานเซินก็ไม่เลือกที่จะถอยหลังหนี เมื่อเห็นไดโนเสาร์ตัวเล็กอ้าปากเข้ามาอย่างกระหายเลือด ในตอนที่ปากของมันเข้ามาใกล้ หานเซินก็รีบใช้ทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีแทงเข้าไปภายในปากของมัน ทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีหมุนราวกับสว่าน ด้วยการโจมตีไม่คาดฝันของหานเซินทำให้อาวุธของเขาสามารถแทงลึกเข้าไปในคอของไดโนเสาร์ได้ มีเลือดไหลทะลักออกมาจากคอของมันเป็นจำนวนมาก ไดโนเสาร์ตัวเล็กส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่เสียงของมันดังออกมาได้ไม่มากนัก เนื่องจากว่าถูกทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีอุดเอาไว้อยู่ หานเซินเริ่มรู้สึกระทึกใจในขณะที่เขาใส่พลังทั้งหมดลงไปในการดันทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีเข้าไป เขาพยายามดันให้เข้าไปให้สุด ในตอนนั้นทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีก็ถูกดันเข้าไปในคอของไดโนเสาร์ตัวเล็กประมาณสามฟุตได้แล้ว แต่หานเซินก็ยังคงดันมันต่อไปอีก ขณะนี้เลือดและเนื้อจำนวนมากออกมาจากคอของมัน ไดโนเสาร์ตัวเล็กทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการสะบัดหัวอย่างรุนแรง มันส่งหานเซินและทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีลอยไปในอากาศ พลังในการสะบัดของมันนั้นรุนแรงมาก แม้แต่หานเซินก็ยังไม่สามารถที่จะต้านทานพลังอันรุนแรงของมันได้ เมื่อหานเซินกระเด็นไปแล้วก็ทำให้ไดโนเสาร์ตัวเล็กสามารถส่งเสียงร้องออกมา จนแม่ของมันได้ยินได้ แม่ของมันรีบพุ่งตรงมาทางที่มันอยู่ในทันที เมื่อเจ้าตัวใหญ่เคลื่อนที่ก็ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหว ตอนนี้ทะเลสาบเกิดขึ้นสูงซัดเข้ามาที่ชายฝั่งอย่างต่อเนื่อง แม้อาร์คแองเจิลจะต้องการที่จะหยุดไม่ให้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เข้าไปหาหานเซิน แต่เธอก็ไม่สามารถทำความเสียหายหนักๆได้ ถึงเธอจะฟันไปที่เกล็ดของมันแบบรัวๆก็ตาม แต่ดาบของเธอก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย เมื่อเห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่กำลังเข้ามา หานเซินก็รู้ว่ามันคงจะอีกแค่สองสามก้าวกว่าจะมาถึงตัวเขา เขารู้ว่าจะต้องรีบลงมือให้ไว ดังนั้นเขาเลยรีบรับทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีที่ร่วงลงมา และวิ่งตรงเข้าไปหาไดโนเสาร์ตัวเล็กในทันที เขารีบใช้กระบวนท่าลับทะลวงตูดทันทีโดยไม่ลังเล ทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีแทงลึกเข้าไปในตูดของไดโนเสาร์ตัวเล็กเป็นเมตร มีเลือดไหลออกมาจากตูดของมันเหมือนกับท่อน้ำประปาแตก ตอนนี้มันได้รับบาดเจ็บอย่างหนักทั้งส่วนบนและส่วนล่าง ต่างก็อาการแย่มาก มันส่งเสียงร้องด้วยความทรมาน และจากนั้นก็ล้มลงไปบนพื้น มันพยายามที่จะลุกขึ้นมายืนให้ได้ แต่ไม่ว่ามันจะพยายามยังไง มันก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นมายืนได้ ฮันเซนยังไม่พอใจแค่นี้ เขาดันทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีแรงขึ้นไปอีก เขาต้องการจบชีวิตของ monster ตัวนี้ให้เร็วที่สุด แต่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มันก็มาถึงเร็วมาก monster ขนาดใหญ่พอๆกับภูเขาลูกย่อมๆกำลังจะเหยียบเขา เขารู้ว่าจะอยู่ตรงนี้ต่อไปไม่ได้ เขาก็เลยรีบดึงทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีออกมาแล้วก็ถอยหนี ปูม ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เหยียบลงมาทำให้ต้นไม้ล้มระเนระนาด เส้นผ่านศูนย์กลางของรอยเท้าแต่ละรอยนั้นมีความกว้างถึงสิบเมตร ฮานเซนหลบเท้าของมันได้อย่างฉิวเฉียด จนในที่สุดไดโนเสาร์ตัวเล็กก็สามารถลุกขึ้นมายืนได้ มันค่อยๆคลานเข้าไปหาไดโนเสาร์ตัวใหญ่ เมื่อไดโนเสาร์ตัวใหญ่สังเกตเห็นบาดแผลของลูก มันก็ระเบิดความโกรธออกมา เปลวไฟและความโกรธของมันกำลังจะเผาผลาญหานเซิน ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ส่งเสียงคำรามร้องออกมา มันพยายามที่จะบดขยี้หานเซินที่อยู่ใต้เท้าของมัน มอนสเตอร์ที่เด่นด้านความอึดไม่ใช่ประเภทที่หานเซินจะรับมือได้ ดังนั้นหานเซินก็เลยต้องถอยหนีโดยไม่มีทางเลือกอื่น หานเซินใช้ Seven Twist หลบการโจมตีจากไดโนเสาร์ที่บ้าคลั่งได้ ตอนนี้อาร์คแองเจิลพยายามโจมตีตาของมอนสเตอร์ตัวใหญ่มานานพอสมควรแล้ว แต่ความพยายามของเธอยังไม่ประสบผลสำเร็จ ในขณะที่อาร์คแองเจิลกำลังก่อกวนไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยู่ ฮานเซนก็พยายามหาโอกาสเข้าไปจัดการกับไดโนเสาร์ตัวเล็ก แต่โชคร้ายในขณะที่เขากำลังจะมองเห็นโอกาสอยู่แล้ว แต่ก็มีเสียงดังมาจากบนท้องฟ้า เสือสีดำซึ่งดูคล้ายกับโลหะกำลังพุ่งลงมาจากท้องฟ้า มันบินได้รวดเร็วมาก ภายในชั่วพริบตา มันก็ลงมาบนหลังของมอนสเตอร์ตัวใหญ่ กรงเล็บทั้งสี่ของมันฉีกมอนสเตอร์ตัวเล็ก จากนั้นมันก็จับไดโนเสาร์ตัวเล็ก และบินออกไปทางตะวันตก
ไอ้บ้าเอ้ย คิดจะมาขโมยเหยื่อของฉันงั้นเหรอ
หานเซินรู้สึกหัวร้อนมาก เขารีบเรียกปีกออกมาและรีบบินตามมันไปในทันที มีเพียงแค่หานเซินเท่านั้นที่สามารถแย่งคนอื่นฆ่าได้ เขาคิดว่าการที่เสือดำมาขโมยเหยื่อของเขาแบบนี้ เป็นอะไรที่ยอมรับไม่ได้ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เมื่อเห็นไดโนเสาร์ตัวเล็กโดนจับไปมันก็ไม่สนใจหานเซินและอาร์คแองเจิลอีกต่อไป มันเองพยายามไล่ตามเสือดำไปด้วยเหมือนกัน เสือดำจับตัวไดโนเสาร์ตัวเล็กไว้อย่างสบายสบาย แม้มันจะหนักหลายตันก็ตาม แต่มันก็ยังเร็วกว่าพวกเขาและ monster ตัวใหญ่ด้วย ตอนนี้หานเซินกำลังเดือดปุดๆ เนื่องจากเขาคือเจ้าแห่งการแย่งคนอื่นฆ่า แต่ตอนนี้กลับมีใครอื่นมาแย่งเหยื่อของเขาไป มันทำให้เขารู้สึกหัวร้อน หานเซินทะยานผ่านท้องฟ้าเพื่อไล่ตามเสือดำไป อาร์คแองเจิลและไดโนเสาร์ตัวใหญ่ก็ไล่ตามมันไปด้วยเช่นกัน ในขณะที่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่วิ่งก็ทำให้พื้นดิน ก้อนหินและต้นไม้แถวนั้นถูกทำลายจนหมด โชคดีที่แถวนี้ไม่มีเมืองมนุษย์อยู่เลย ถ้าเกิดมีเมือง ถึงจะเป็นเมืองระดับราชวงศ์ก็คงจะถูกเท้าของมันบดขยี้แน่ หานเซินคือคนที่ช้าที่สุด ตอนนี้เขายังอยู่รั้งท้าย ซึ่งระยะห่างระหว่างเขากับตัวอื่นๆก็เริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆ ทั้งอาร์คแองเจิลและไดโนเสาร์ตัวใหญ่ต่างก็เร็วกว่าเขา หานเซินกัดฟัน เขาเลียนแบบพลังภายในของ The Light เพื่อเร่งความเร็วขึ้นอีก แต่ถึงเขาจะทำแบบนั้นเขาก็ยังเกือบที่จะตามไม่ทันอยู่ดี เสือดำมันเป็น monster ที่ดูน่ากลัวมาก ถึงมันจะจับ monster ที่ตัวหนักหลายตัน แต่มันก็ยังบินได้ด้วยความเร็วที่สูงมากแบบนั้น หานเซินไล่ตามเสือดำไปเป็นเวลาสี่วันสี่คืน แต่กระนั้นก็ยังไม่มีตัวไหนลดความเร็วลงเลย หานเซินเองก็ไม่ยอมปล่อยให้เสือตัวนี้หนีไปได้ เขาระเบิดพลังออกมา เขาจะไม่มีวันยอมให้เสือตัวนี้เอาเหยื่อของเขาไปเด็ดขาด ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เองก็รู้สึกเหมือนกัน ภายใต้การจับด้วยกรงเล็บอันแหลมคมของเสือดำ ทำให้ไดโนเสาร์ตัวเล็กส่งเสียงร้องออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเรียกให้แม่ของมันช่วย ไดโนเสาร์ตัวเล็กนี้ดูจะอึดมากๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็น monster ขั้นสุดยอดรุ่นสอง แมงมุมเนตรมารก็มีความอึดที่ต่ำมาก ถ้ามันเป็นตัวที่ถูกจับไปมันก็คงจะตายไปนานแล้ว ไม่มีทางที่มันจะมีชีวิตอยู่ได้แบบนี้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการส่งเสียงขอให้ช่วยเลย แต่ไม่ว่ามันจะร้องเรียกยังไงก็ไม่มีใครสามารถไล่เสือดำได้ทัน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลากว่าแปดวันแล้วที่ไล่ตามกันมา ดูเหมือนเสือดำยังจะบินต่อไปอีกยาวไกล ตอนนี้มันออกจากเขตแม่น้ำหรือพื้นที่ที่หานเซินคุ้นเคยมาไกลแล้ว พื้นที่แถบนี้มีแต่ภูเขาที่ทอดยาว เมื่อเห็นภูเขาลูกที่อยู่ด้านหน้า เสือดำก็รีบบินตรงไปที่นั่นอย่างไม่ลังเล หานเซินมองไปข้างหน้าและเขาก็ต้องหยุด ระหว่างภูเขาที่เชื่อมต่อกันมีภูเขาสีม่วงอยู่หนึ่งลูก รูปร่างของมันคล้ายๆนิ้วหัวแม่มือ เจ้าเสือนั้นมันบินลงไปที่ภูเขาลูกนั้นพร้อมกับลากไดโนเสาร์ตัวเล็กไปด้วย ภูเขาลูกสีม่วงมันดูแปลกมาก มันเป็นภูเขาที่สูงมากๆ ยอดเขาทะลุก้อนเมฆขึ้นไป บนยอดของมันเหมือนจะมีปราสาทหรือว่าวังอยู่ หานเซินเห็นกับตาว่าเสือดำบินไปที่นั่น ถ้าลางสังหรณ์ของเขาไม่ผิดแล้วก็นี่จะเป็นอะไรที่เลวร้ายมากๆ ข้างบนเหมือนกับว่าจะเป็นเมืองสปิริต ซึ่งเมืองที่สามารถควบคุม monster ที่น่ากลัวแบบนั้นได้ คงไม่ใช่แค่เมืองระดับราชวงศ์แน่นอน หานเซินเรียกอาร์คแองเจิลกลับมา ส่วนไดโนเสาร์ตัวใหญ่ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ดูเหมือนกับว่ามันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยลูกของมันให้ได้ ปราสาทสีม่วงดูกึ่งๆจะโปร่งใส บางส่วนก็ถูกก้อนเมฆบดบังเอาไว้ บางส่วนก็เผยออกมาให้เห็น เสือดำมุ่งหน้าไปที่เมืองนั้น ประตูเมืองสีม่วงเปิดแบบอัตโนมัติ เสือดำลากไดโนเสาร์ตัวเล็กที่กำลังส่งเสียงร้องออกมาเข้าไปในเมือง หลังจากนั้นประตูก็ปิดลง ปล่อยให้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยู่ข้างนอก ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไม่ต้องการจะหยุดแค่นี้ มันยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยลูก มันเอาตัวเข้าชนกับกำแพง มันต้องการจะทำให้กำแพงถล่มลงมา ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มีความกว้างกว่าหนึ่งร้อยเมตร และสูงอย่างน้อยๆก็ห้าสิบเมตร แต่กระนั้นก็ยังมองไม่เห็นจุดสูงสุดของประตูบานที่เสือดำเข้าไป ประตูบานนั้นมันสูงเอามากๆ วุ้ม ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ใช้ร่างกายที่มีพละกำลังมหาศาลของมันกระแทกประตู ซึ่งแต่ละครั้งที่มันกระแทกก็ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปถึงระยะไกล แต่ไม่ว่ามันจะพยายามยังไง ประตูที่เหมือนหินนี้ก็ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนเลยแม้แต่น้อย ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ใช้พลังอย่างมากในการชนแต่ละครั้ง มันถอยหลังออกมาหลายก้าวก่อนที่จะวิ่งเข้าไปอีก มันส่งเสียงร้องออกมาทุกครั้งที่ล้มเหลว แล้วมันก็พยายามอีกเรื่อยๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ประตูหินนี้ปิดอย่างแน่นหนา ไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งยังไงไดโนเสาร์ตัวใหญ่ก็ไม่สามารถทำลายประตูได้ หลังจากที่กระแทกประตูไปหลายครั้งแล้วไดโนเสาร์ตัวใหญ่ก็เริ่มมีเลือดไหลออกมา แต่ประตูก็ยังปิดสนิทเหมือนเดิม ฮานเซินช็อกเมื่อได้เห็นแบบนั้น มันคือ monster ขั้นสุดยอดที่ทรงพลัง เขาคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งระดับนั้น แม้แต่ monster ขั้นสุดยอดรุ่นสองก็คงจะฆ่ามันไม่ได้ แต่ทว่าประตูกลับไม่เป็นอะไรเลย ถึง monster ตัวนี้จะพยายามมากก็ตาม ฮานเซินประหลาดใจมาก เขาอยากจะรู้ว่าสปิริตแบบไหนที่อยู่หลังประตูบานนั้น ฮานเซินขมวดคิ้ว เขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อหามุมมองดีๆ เขาต้องการที่จะดูว่าข้างในมี monster อะไรอยู่บ้าง แต่ในขณะที่เขาอยู่บนอากาศ การมองเห็นของเขาก็ถูกหมอกบดบังจนหมด เขาไม่สามารถมองเห็นชัดๆได้เลย แต่เขาก็รู้สึกใจเต้นรัว ด้วยความสามารถในการมองเห็นอันเหนือมนุษย์ของเขา เขาน่าจะมองทะลุก้อนเมฆแค่นี้ไปได้ แต่มันแปลกที่เขากลับมองไม่เห็นอะไรเลย เมฆพวกนี้มันค่อนข้างน่าสงสัย หานเซินเรียกหน้ากากแมงมุมเนตรมารออกมา และเขาก็เลียนแบบพลังภายในของแมงมุมเนตรมาร เขามองเข้าไปในเมืองอีกครั้ง แม้หานเซินจะมองเห็นไม่ชัดว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง แต่เขาก็สามารถมองเห็นพลังชีวิตที่อยู่ด้านในได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เท่าที่นับดูหานเซินนับได้ว่ามี monster ขั้นสุดยอด อย่างน้อยๆก็ห้าตัวอยู่ข้างในนั้น แน่นอนว่านั่นเป็นเพียงแค่จำนวนที่หานเซินมองเห็นได้เท่านั้น เขายังไม่แน่ใจว่ามันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
หรือว่าครั้งนี้เราจะต้องยอมตัดใจจริงๆนะ
หานเซินกัดฟัน เขาคิดว่ายังไงก็ไม่มีทางรับมือกับ monster ขั้นสุดยอดจำนวนมากขนาดนั้นได้ แต่กระนั้นเขาก็ยังไม่ต้องการกลับไปเฉยๆอยู่ดี มันไม่ง่ายที่จะหาพื้นที่ที่มี monster ขั้นสุดยอดอยู่มากขนาดนี้ เป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากจริงๆ ถ้าจะหนีไปเฉยๆ
เราควรจะเข้าไปดูให้เห็นกับตาว่าเมืองนี้แข็งแกร่งขนาดไหน ถึงเราจะมีพลังที่ด้อยกว่าพวกมันมาก แต่ยังไงพวกมันก็ฆ่าเราไม่ได้ง่ายๆแน่ ถ้าเราแย่งเหยื่อของเรากลับคืนมาไม่ได้ อย่างน้อยเราก็ต้องก่อกวนพวกมันหน่อย
หานเซินกัดฟัน เขาเดินตรงไปที่ประตูเมือง ไดโนเสาร์ตัวใหญ่และหานเซินหันมามองหน้ากัน เหมือนว่าเขาและมันต้องการอย่างเดียวกัน หานเซินเลยคิดที่จะช่วยมันเปิดประตูออก ถ้าเขาและไดโนเสาร์ตัวใหญ่เข้าไปได้พร้อมๆกัน ด้วยความแข็งแกร่งของไดโนเสาร์ตัวใหญ่ มีความเป็นไปได้ที่มันจะรับมือ monster ขั้นสุดยอดได้ถึงสองตัว ถ้าหานเซินหาจังหวะดีๆได้แล้วก็ ครั้งนี้เขาอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าที่คิดก็ได้ ถึงโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์ในครั้งนี้จะมีน้อยมาก แต่เขาก็มีความสุขที่ได้ลองเข้าไปดูให้เห็นกับตาว่าเมืองนี้มันเป็นยังไง และเขาต้องการจะเอาคืนเสือดำด้วย หานเซินเดินมาที่ประตู ส่วนไดโนเสาร์ตัวใหญ่ก็พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อเปิดมันให้ได้ แต่ประตูก็ยังอยู่ปกติดี มันไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย ประตูถูกย้อมไปด้วยเลือดของไดโนเสาร์ตัวใหญ่ หานเซินเรียกทีเร็กซ์สไปค์เพลิงอัคคีออกมา เขาพยายามจะใช้มันแทงเข้าไปตรงช่องว่างระหว่างประตูด้วยพลังหมุน เกิดประกายไฟนับไม่ถ้วน แต่ถึงเขาจะพยายามมากแค่ไหน ประตูก็ยังไม่เปิดอยู่ดี ประตูไม่ยอมเสียหายเลยแม้แต่นิดเดียว จนตอนนี้หานเซินเริ่มคิดแล้วว่ามันคงจะยากเกินไปสำหรับเขา
ตูม
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เห็นว่าหานเซินไม่สามารถเปิดประตูได้ มันก็กระแทกประตูอีกครั้งจนปากของมันมีเลือดไหลออกมา มันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด
นี่ยังไงก็ไม่ได้ผล ถึงพวกเราจะเปิดมันได้ พวกเราก็คงจะอยู่ในสภาพปางตายแล้ว หลังจากเข้าไปก็คงจะไม่รอดแน่
หานเซินกัดฟัน เขาบินเข้าไปในเมืองจากมุมสูงแทน แม้เขาจะมองไม่เห็นว่าข้างในมีอะไรอยู่ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เขาไม่สนใจแล้ว เขาต้องการจะบินเข้าไปเปิดประตูจากภายใน มีหมอกหนามาก หานเซินเรียกวิญญาณอสูรที่น่าจะมีประโยชน์ออกมาก่อนที่เขาจะเข้าไปข้างใน หานเซินพุ่งผ่านหมอกเข้าไปโดยไม่ลังเล แต่ในขณะที่เข้าไปเขาก็รู้สึกหนาวจนถึงสันหลัง หานเซินเห็นเงาที่มีไฟห่อหุ้มพุ่งเข้ามาจากด้านข้าง ถ้าเขาไม่สวมหน้ากากแมงมุมเนตรมารอยู่ เขาก็คงจะไม่เห็นว่ามันเข้ามาใกล้ คริง อาร์คแองเจิลเข้ามาป้องกันหานเซินเอาไว้ ดาบใหญ่ของเธอปะทะกับอะไรบางอย่างที่อยู่ในหมอก เธอกระเด็นถอยหลังมานิดหน่อยแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงาที่พยายามจะเข้ามาโจมตีถอยกลับเข้าไปในหมอก ก่อนที่หานเซินจะเดินทางผ่านหมอกต่อไป เขาเงานั้นก็พุ่งเข้ามาจากอีกด้าน โชคดีที่หานเซินสามารถสัมผัสถึงมันได้ ทำให้เขาสามารถสั่งการอาร์คแองเจิลได้อย่างเหมาะสม ในขณะที่สั่งการอาร์คแองเจิลให้รับมือกับการโจมตีที่เข้ามา เขาก็ใช้โอกาสนี้เร่งความเร็วผ่านหมอกเข้าไปในเมือง เขารู้ว่าขอแค่เคลื่อนที่ไปข้างล่างได้อีกแค่ร้อยเมตร ก็น่าจะถึงพื้นแล้ว แต่ตอนนี้เขารู้สึกราวกับว่าเขาบินมาหลายร้อยเมตรแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นพื้นสักที
โอ้ไม่นะ
เมื่อเขารู้ตัวว่าหมอกนี้ไม่ใช่หมอกธรรมดามันก็สายเกินไปซะแล้ว ถึงเขาจะบินกลับไปหลายร้อยเมตร ซึ่งพอๆกับตอนที่บินมา แต่เขาก็ไม่สามารถหาทางออกได้ ตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่าต้องไปทางไหน แต่อย่างน้อยๆหานเซินก็ยังมีหน้ากากแมงมุมเนตรมาร ซึ่งมันทำให้เขาสามารถมองเห็นพวก monster ตัวอื่นๆ ที่อยู่ภายในหมอกได้ ทำให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงอันตรายได้
เหมือนว่าจะมี monster ขั้นสุดยอดแค่ตัวเดียวที่ซ่อนตัวอยู่ในหมอกนี้ ถ้าตัวอื่นไม่เข้ามาบางทีเราอาจจะฆ่ามันได้
หานเซินคิด เขาไม่เชื่อว่า monster ขั้นสุดยอดที่ซ่อนตัวอยู่ภายในหมอกจะอันตรายอะไรมากนัก ถึงจะไม่ต้องใช้หน้ากากแมงมุมเนตรมาร เขาก็ยังมีออร่าของศาสตร์ตงเสวียนที่สามารถสัมผัสถึงตัวของมันได้ มีเพียงแค่ปัญหาเดียวคือต้องรีบจัดการมันให้เร็ว ถ้าเขาฆ่ามันได้ช้าเกินไปแล้วก็ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ที่กระแทกประตูอยู่จะตายเมื่อไหร่ ถ้ามันตายหานเซินก็จะสูญเสียกำลังรบหลักในการบุกเข้าเมือง หน้ากากแมงมุมเนตรมารช่วยให้หานเซินมองเห็นแค่เงาของ monster เท่านั้น เขาเห็นแค่พลังชีวิตของมันที่ดูเหมือนกับเปลวไฟ แต่เขายังไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ เมื่ออยู่ในหมอกอาร์คแองเจิลมองเห็นได้ไม่ดีนัก เธอจึงต้องพึ่งคำสั่งจากหานเซินเพื่อที่จะตอบโต้อีกฝ่ายให้ทัน หานเซินเรียกหน้าไม้นกยูงออกมาเงียบๆและบรรจุลูกธนูโลหะแซดเข้าไป เขาพร้อมที่จะเหนี่ยวไกทันทีเมื่อมันปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง คริง อาร์คแองเจิลใช้ดาบของเธอฟัน monster ที่กำลังเข้ามาใกล้ หานเซินยังไม่ได้ทำอะไร เขาแค่มองดูอย่างอดทน ตอนนี้เงาที่เหมือนกับเปลวเพลิงโจมตีพลาดหลายครั้งติดต่อกันแล้ว ดูเหมือนว่ามันเองจะเริ่มหงุดหงิดแล้วด้วย ในที่สุดมันก็เลิกโจมตีพวกเขา แล้วหันมาจ้องมองพวกเขาจากในหมอกแทน หานเซินแกล้งทำเป็นเหมือนกับว่าเขามองไม่เห็นมัน เขาหันหน้ามองไปซ้ายทีขวาทีเพื่อทำให้มันตายใจ แต่จริงๆแล้วเขารู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ขณะตอนที่อยู่ข้างนอกหานเซินก็ยังสามารถมองเห็นพลังชีวิตของ monster ขั้นสุดยอดที่อยู่ข้างในได้ ตอนนี้เมื่ออยู่ภายในหมอกกับแค่พลังชีวิตของ monster ตัวเดียว เขาเห็นมันได้แบบสบายๆ หลังจากสังเกตอยู่นานเปลวไฟก็เริ่มเชื่อแล้วว่าหานเซินและอาร์คแองเจิลไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน มันค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหลังหานเซินอย่างช้าๆ หานเซินยังคงหันมองซ้ายทีขวาทีราวกับว่าเขาไม่ได้รู้เลยว่ามันกำลังเข้ามา แต่ด้วยออร่าของศาสตร์ตงเสวียนที่เขาปลดปล่อยออกมาสักพักแล้ว ทำให้เขาสามารถมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของมันได้ เงาที่เหมือนกับเปลวไฟมาอยู่ในระยะสิบเมตรห่างจากหานเซิน และอยู่ๆมันก็เริ่มโกรธขึ้นมา มันพุ่งเข้าใส่หานเซินจากด้านหลัง ในจังหวะที่เปลวไฟเข้ามาใกล้หานเซินเขาก็หันกลับไปและเรียกทีเล็กสไปซ์เพลิงอัคคีออกมา ป้องกันการโจมตี ในขณะที่มือซ้ายของเขายิงลูกธนูออกไปแบบรัวๆ เขายิงลูกธนูหินดิบโลหะแซดออกไปแปดดอกติดต่อกัน ปัง แต่กระนั้นทีเล็กสไปซ์เพลิงอัคคีของหานเซินกลับถูกซัดจนกระเด็นไป ซึ่งมันส่งผลต่อความแม่นยำในการยิงของเขาด้วย หานเซินพบว่ามีแค่สามจากแปดดอกเท่านั้นที่ถูกเป้าหมาย ในเวลาเดียวกันอาร์คแองเจิลก็บินตรงไปที่หัวของเงานั้น จากนั้นเธอก็ฟันลงไปด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี เงาที่เหมือนกับเปลวไฟส่งเสียงร้องออกมาด้วยความทรมาน เหมือนว่ามันจะได้รับบาดเจ็บจากลูกธนู มันพยายามจะหนีกลับไปในหมอกอีกครั้ง แต่ภายในการจับตามองของหน้ากากแมงมุมเนตรมารนั้น หานเซินสังเกตเห็นมันทุกฝีก้าว ด้วยการที่มีอาร์คแองเจิลอยู่ข้างๆ เขาไล่ตามมันไปในหมอกอย่างไม่เกรงกลัว มอนสเตอร์ตัวนี้หลงกลหานเซินเข้าอย่างจัง ตอนนี้มันถูกอาร์คแองเจิลไล่ทันตามแล้ว เธอตวัดดาบไปที่มอนสเตอร์เพื่อที่จะปลิดชีวิตของมัน หานเซินยิงหน้าไม้นกยูงอีกครั้ง เขายิงลูกธนูออกไปอีกหกดอก มันเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะมาก ในขณะที่มอนสเตอร์มันกำลังบาดเจ็บอยู่ แม้มันจะทุ่มพลังทั้งหมดในการหลบดาบของอาร์คแองเจิลได้สำเร็จ แต่มันก็ถูกลูกธนูของหานเซินเข้าไปอีกสี่ดอก ดวงตาของอาร์คแองเจิลเป็นประกาย เธอตวัดดาบทันทีเมื่อเห็นโอกาส ส่งให้หัวของมันกระเด็นไปบนท้องฟ้า มีเลือดสาดไปเป็นทางยาว แต่ไม่นานนักมันก็ค่อยๆจางหายไป ติ้ง แก๊สลวงตาประหลาดขั้นสุดยอดถูกฆ่า ไม่ได้รับวิญญาณอสูร เนื้อไม่สามารถกินได้ เมื่อกินผลึกพลังชีวิตของมัน คุณมีโอกาสได้รับศูนย์ถึงสิบจีโนพอยต์ขั้นสุดยอด หมอกได้จางหายไป ในที่สุดหานเซินก็มองเห็นภายในเมือง และกำแพงเมืองอีกครั้ง เขาอยู่ห่างจากประตูเมืองเพียงแค่สิบเมตรเท่านั้น เจ้าแก๊สลวงตาประหลาดที่ถูกอาร์คเอนเจลฆ่าไปเริ่มสลายไปอย่างช้าๆ ผลึกพลังชีวิตที่อยู่ภายในกลุ่มหมอกกำลังตกลงไปบนพื้นดิน หานเซินรีบรับมันไว้หลังจากนั้นเขาก็บินกลับไปที่ประตู เขาเอากลอนที่เป็นตัวล็อกประตูจากข้างในออก จากนั้นเขาก็รีบหนีออกจากจุดนั้นในทันที ตูมประตูสีม่วงถูกกระแทกจนเปิดออกอย่างแรง โดยไดโนเสาร์ตัวใหญ่ มันส่งเสียงคำรามออกมาเสียงดังแล้ววิ่งลุยเข้าไปในเมืองโดยไม่ลังเล เมืองนี้ค่อนข้างใหญ่และยังมีปราสาทที่สวยงาม แต่ที่น่าแปลกก็คือ พวก monster หรือสปิริตกลับไม่ปรากฏตัวออกมาเลย ราวกับว่าที่นี่ไม่มีอะไรอยู่ หลังจากหมอกหายไปการมองเห็นของหานเซินก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่เขาก็ไม่เห็น monster ตัวอื่นๆอยู่เลย แม้แต่ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆที่เสือดำจับมาก่อนหน้านี้ก็ได้หายไปแล้วด้วย ไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้องของมันให้ได้ยินอีก ปัง ไดโนเสาร์ตัวใหญ่วิ่งไปถึงหน้าปราสาทขนาดใหญ่ มันพยายามจะพังปราสาทขนาดใหญ่ลงมาให้ได้ มันต้องการเห็นกับตาของตัวเองว่าลูกของมันนั้นอยู่ข้างในหรือเปล่า แต่การโจมตีของมันไม่สามารถทำให้ปราสาทถล่มลงมาได้ แต่ในขณะที่ฮันเซนกำลังมองดู เขาก็เห็นแสงแวบๆ เหมือนว่าจะเป็นแสงจากดาบปรากฏขึ้นมาแวบหนึ่ง ทันใดนั้นอยู่ๆ monster ตัวใหญ่ก็มีเลือดไหลออกมา จากนั้นก็เกิดบาดแผลลึกที่เกล็ดของมัน จบไปแล้วนั่นเองนะคะ กับตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนลอบโจมตีนะคะ น่าจะเป็นสปิริตหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อกับตอนหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกการติดตามเลย แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อที่ อี พี หน้านะคะ